ไปแล้วมาเล่าวันนี้ผมอยู่แถวฝั่งพระนครวังบุรพาผมจะพาทุกคนไปดูห้างห้างหนึ่งที่เป็นห้างเก่าที่แบบว่าตั้งใจเก่าเลยนะนั่นก็คือดิโอลด์สยามพลาซ่าคือผมเดินห้างนี้มาตั้งแต่30 ปีก่อนเลยนะคือวันแรกที่ไปเดินนะมันก็เก่าแบบนี้แหละแบบที่ทุกคนเห็นนะคือจากประวัติเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้นั่นแหละคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูส่วนของอาหารไทยนะฮะคือมันมีชั้นหนึ่งที่มันเป็นลานที่มันมีอาหารไทยมีขนมไทยเยอะมากผมก็อยากรู้ว่า30 ปีผ่านไปมันจะเป็นยังไงใครที่สงสัยอยากรู้เหมือนผมก็ตามมาเลยฮะคือห้างดิโอลด์สยามเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังเป็นเหมือน30 ปีก่อนนะคือมันเก่าแบบตั้งใจเก่าจริงๆอ่ะโครงสร้างที่เห็นอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะเราก็เดินเดินมาแต่อ้าวถึงแล้วฮะอันนี้คือโซนอาหารที่ผมพูดถึงนะฮะเขาก็จะขายเนี่ยมันจะเป็นลานแบบนี้เลยนะแล้วจะมีร้านอาหารไทยเยอะมากนี่ก็ร้านหมูทอดร้านโปรดของผมเลยฮะเขาจะมีหมูทอดขายแบบหลายแบบมากนะมีหมู3ชั้นแล้วก็มีหมูแบบไม่ติดมันเลยนะราคาก็อยู่ประมาณสัก60 บาท80 บาทต่อขีดนะฮะเดี๋ยวผมสั่งเลยเอาหมูแบบมันๆเนี่ยอร่อยนี่80 บาทต่อขีดนะฮะเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านนะก็บอกเขาเลยเอาแบบไม่มันด้วยนะฮะเอาไปด้วยนะเอาไปด้วยเอาไปสัก2ขีดนะรวมกันนะทั้งหมดก็4ขีดนะฮะเขาก็ชั่งบอกเจ๊เจ๊แถมหน่อยเจ๊บอกอ่ะเอาไปแถมไป1ชิ้นอ่ะแล้วเงียบไปละจ่ายเงินได้แล้วก็ไปดูอย่างอื่นต่อนะฮะก็เดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีร้านข้างๆนะที่เป็นร้านขนมไทยเนี่ยร้านเนี่ยจำได้เลยว่าเมื่อ30 ปีก่อนมันก็มีแบบเนี้ยนะเขาจะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะเป็นจานเด็ดของเขานะยุคนั้นนะเราก็อยากจะไปเซ็นเตอร์พอยต์มากกว่านะแต่แม่ชอบพามาเดินดิโอลด์สยามนะฮะเท่าที่เดินดูวันนี้นะฮะพวกของไทยอะไรก็ยังอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ มีทั้งลูกชุบมีทั้งอะไรต่างๆเลยนะเนี่ยขนมไทยเยอะแยะอันนี้เป็นมันนะเป็นมันเผานะสมัยก่อนแบบพาหุรัดเนี่ยมันจะมีแบบเป็นมันแบบนี้แต่ผมนึกไม่ออกว่ามันเรียกว่าอะไรนะ โอ้มีขนมเบื้องด้วยนะฮะแหมคนทำก็น่าจะมาจากยุค30 ปีก่อนเลยนะฮะแหมแต่น่ากินจริงๆนะครับผมแบบเดินมานี่ครึ่งทางแล้วนะมาเจอร้านนี้ร้านนี้โอ้เห็นมานานมากเป็นร้านอะไรทองหยิบทองหยอดอ่ะ เขาทำให้ดูด้วยนะนี่จะเป็นฝอยทองนะฮะใครอยากดูเขาทำก็มาดูได้ที่นี่นะฮะมีทองหยิบทองหยอดเลยโอ้โหมีเขาเรียกอะไรเป็นขนุนป่ะอันนี้ก็น่าจะทำเป็นทองหยอดนะเนี่ยใครไม่รู้ทำไงผมว่าเขาก็หยอดอย่างเงี้ยแหละ มาทำให้เราดูเลยนะฮะเดินมาก็มีของดองมีพวกอะไรที่เป็นข้าวเหนียวไส้กล้วยไส้อะไรนะฮะยำขนมจีนไม่รู้นี่ของเก่าของใหม่นะอันนี้น่าจะเป็นปากหม้อนะครับผมแหมดูไปดูมานี่ของกินเยอะเหมือนกันเฮ้ยอันนี้เด็กวัยรุ่นไม่รู้จักแน่นอนอันนี้เขาเรียกว่าเมี่ยงคำจ้าน้องๆใครไม่เคยเห็นนะไม่รู้เคยเห็นหรือเปล่าเด็กกรุงเทพสมัยนี้นะแหมพูดไปพูดมาก็แก่แก่นะดูที่คนที่เดินเนี่ยก็โอ้โหรวมๆอายุก็น่าจะหลายพันปีกันอยู่นะฮะก็เป็น target แบบนี้เลยนะฮะโดยรวมๆนะฮะก็ร้านอะไรต่างๆก็ยังอยู่เยอะนะคนก็เริ่มเดินมาเยอะแล้วนะฮะดิโอลด์สยามเนี่ยคงเป็นที่ที่มีเสน่ห์นะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบอะไรที่เป็นแบบนี้นะผมก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะฮะดิโอลด์สยามวันนี้ไม่ร้างนะครับผมไม่ร้างนะ30 ปีก่อนเป็นไงวันนี้เป็นแบบนี้เลยนะฮะพอดีวันนี้มีธุระต้องไปที่อื่นต่อนะฮะไม่งั้นจะมารีวิวดิโอลด์สยามให้ดูแบบเต็มๆนะใครอยากมาตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะฮะบอกเลยว่าน่ามาเดินมากฮะห้างนี้ยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะฮะคลิปนี้ไปแล้วมาเล่าไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า